สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาชวนถักกระเป๋าค่ะ เป็นกระเป๋าหน้าตาเป็นรูปคัพเค้กนะคะ เป็นกระเป๋าใบเล็กๆอะค่ะเพื่อนๆ เอาไว้แบบใส่เหรียญใส่ของเล็กๆน้อยๆ กระจุกกระจิกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเราก็จะสามารถ รูด ปิดด้านบนได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ด้านล่าง ใบเล็กๆค่ะ ใบ ใบไม่ใหญ่มาก ใส่แบบ ของชิ้นเล็กชิ้นน้อย เศษเหรียญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับอุปกรณ์นะคะ ที่จะใช้วันนี้นะคะ แอดมินจะใช้ไหมพรมทั้งหมด สาม สีนะคะ หลักๆเนี่ยก็จะใช้เป็นยี่ห้อวีนัสนะคะ มีสีน้ำตาลอ่อนนะคะ ถักส่วนล่าง แล้วก็จะใช้ด้านบนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสีออกชมพูนะคะ แล้วก็ส่วน ตัวสายกับตัวลูกตุ้มนะคะแอดมินจะใช้เป็นสีแดงนะคะ ใช้ไม่เยอะค่ะ ตัวนี้นะคะใช้ไหมพรมนิดหน่อย แล้วก็จะมีไหมสำหรับขั้นแถวนะคะ ใช้เข็มถักเป็นเบอร์เบอร์สามค่ะ แล้วก็มี กรรไกรนะคะ อุปกรณ์นะ แล้วก็ มีเข็มค่ะ เข็ม เข็มเย็บนะคะ เข็มเย็บเนี่ยเดี๋ยวไว้ใช้เย็บตรงลูกตุ้มนิดนึงนะคะ แล้วก็มียายัดค่ะ ยายัดนิดเดียวนะคะ ยัดตรงส่วนนี้ค่ะ ส่วนลูกตุ้มนะคะนะคะ ยายัด ยายัดประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ใช้เวลาไม่นานค่ะใบนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถเลือกสีสันได้เองเลยนะคะ ว่าอยากได้เป็นสีแบบไหนยังไงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันนะคะ เริ่มต้นเราจะถักส่วน ตัวละเอ่อเขาเรียกอะไร ตัวด้านล่างเนี่ยค่ะ ด้วยสีน้ำตาลอ่อนก่อนนะคะ เริ่มต้นเพื่อนๆก็ พันไหมไปที่นิ้วให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแทงเข็มเข้าไปแบบนี้ค่ะ ควักไหมเข้ามานะคะ เราจะเริ่มต้นที่ หกเอ็กซ์ นะคะ เพื่อนๆแทงเข็มเข้าไปในวงกลมนะ ควักไหมมาได้สองห่วงถัก หนึ่ง เอ็กซ์ ทำซ้ำนะคะ สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก เสร็จแล้วดึงไหมขึ้นนะคะ แบบนี้ แล้วก็มาจับตรง เส้นสั้นนะคะ เส้นที่เหลืออยู่เส้นสั้นเนี่ยนะคะ ดึงเลยค่ะ รูดเลยค่ะ งานมันจะชิดเข้าหากันนะคะ เสร็จแล้วก็เอาไหมพรมที่ขั้นแถวอะค่ะ ขั้นแถวไว้นะคะ ต่อไปแถวที่สอง เราจะถักด้วย หก วี V ก็คือการถัก X ลงไปในช่องเดียวกันทั้งหมด สอง เอ็กซ์ นะคะ แทงเข็มไปที่หลักแรก ควักไหมขึ้นมาค่ะ ได้สองห่วงถัก หนึ่ง เอ็กซ์ แทงเข็มไปที่เดิม ควักไหมขึ้นมาถักอีก หนึ่ง เอ็กซ์ ช่องนี้จะมีทั้งหมด สอง เอ็กซ์ นะคะ เราก็ทำซ้ำค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมด หก ชุดนะคะ วี ที่สอง วี ที่สาม วี ที่สี่ วี ที่ห้า แล้วก็ วี ที่หก เมื่อกี้ลืมบอกเพื่อนๆนะคะ ว่าไหมตรงตอนที่เราดึงอะค่ะ ให้เพื่อนๆพาดไว้ตรงกลางเลยนะคะ เราจะถักไปแล้วก็ซ่อนไปนะคะอะพอครบแถวแล้วใช่ไหมคะ เราก็เอาไหมพรมที่ขั้นแถวอะค่ะ พาดกลับมา อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูวิธีการซ่อนไหมด้านหลังนะคะ แถวที่สามเราจะถักด้วย X แล้วก็ V ค่ะ ก็จะได้ทั้งหมดหกชุดแทงไปที่หลักแรก ไหมที่จะซ่อนก็พาดไว้อย่างนี้ค่ะ ตรงกลางแบบนี้ ถัก X ต่อไปก็ V นะคะ หลักต่อไปเป็น V ไหมที่จะซ่อนก็ยังพาดไว้ตรงกลางนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ถักซ้ำ x v x v จนครบหก หกชุดนะคะ แล้วก็ซ่อนซ่อนไหมไปด้วย X แล้วก็ V อ่าแอดมินจะซ่อนแค่นี้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะตัดทิ้ง อ่าแล้วเราก็ถักแถวนี้ให้จบค่ะ x v x v ไหมที่ซ่อนไว้ค่ะ จะเหลืออยู่ประมาณนี้ เราก็ตัดทิ้งได้เลย นะคะ งานก็จะค่อยๆขยายออกแบบนี้นะคะ ต่อไปแถวที่สี่นะคะ แถวที่สี่เราจะถักด้วย สอง เอ็กซ์ แล้วก็ V นะคะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ V เนี่ยค่ะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะคะ จนครบแถว สอง เอ็กซ์ V ต่อไปแถวที่ห้าค่ะ แถวที่ห้าก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ แล้วก็ V ค่ะ เราจะขยายงานไปเรื่อยๆนะคะ สอง สาม แล้วก็ V ที่เหลือเพื่อนๆถักต่อนะคะ สาม เอ็กซ์ V จนครบแถวค่ะ ต่อไปแถวที่หกนะคะ แถวที่หกก็จะเป็น สี่ เอ็กซ์ แล้วก็ V ค่ะ ได้หกชุดเหมือนกันนะคะ สอง สาม สี่ แล้วก็ V นะคะ ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อนะ จนครบแถวเลยค่ะ สี่ เอ็กซ์ V ต่อไปแถวที่เจ็ดก็จะเป็น ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ V ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ V ที่เหลือเพื่อนๆก็ถักต่อค่ะ จนครบแถว ห้า เอ็กซ์ V ต่อไปแถวที่แปดแล้วนะคะ แถวที่แปดก็จะเป็น หก เอ็กซ์ V ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็ V นะคะ เหลืออีกห้าชุดนะคะ เพื่อนๆถักต่อนะคะ จนครบแถว หก เอ็กซ์ V ตอนนี้เราได้ทั้งหมดแปดแถวแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ แถวที่เก้าจนถึงแถวที่สิบห้านะคะ ให้เพื่อนๆถัก X อย่างเดียวค่ะ รอบแถวเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ทั้งหมด สี่สิบแปด เอ็กซ์ นะคะ เพื่อนๆถัก X ไปนับไปจนถึงแถวที่สิบห้านะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ สิบห้า แถวแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนสีนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวก่อนที่จะเปลี่ยนสีอะค่ะ ตอนหลักสุดท้ายอะค่ะ เพื่อนๆถอดเข็มแล้วก็ ให้เขาคาไว้ในลักษณะแบบยังไม่ยังไม่ถักปิดอะค่ะ ให้เป็นสองเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไหมพรมที่เราจะเปลี่ยนสีอะค่ะ มาไว้ด้านซ้ายนะคะ แบบนี้นะ วิธีการจับนะคะ เสร็จแล้วเอาเข็มเนี่ยค่ะ เข็มโครเชต์เราเนี่ยเกี่ยว ไหมที่เราจะเปลี่ยนสีอะค่ะ สีที่เราจะใช้สีใหม่อะนะคะ ควักลงมาปิดสองห่วงที่เราเหลือไว้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวนะคะ แอดมินเอา เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จับ ดึงสีน้ำตาลให้ตึง จับ จับให้เข้าคู่กันแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไหมที่ขั้นแถวพาด พาดขั้นแถวไว้ แถวที่สิบหกเราก็จะถักด้วย X อย่างเดียวเหมือนกันนะคะ แต่เราจะเปลี่ยนเป็น สีชมพูเนี่ยค่ะ เพื่อนๆก็ถักตามปกติเลยค่ะ ไหมที่เอามาต่อกับไหมเดิมอะค่ะ พาดไว้ตรงกลางแบบนี้ เราถักไปแล้วเราก็จะซ่อนไปนะคะ เนี่ยค่ะ แถวนี้ถัก X อย่างเดียวค่ะ เพื่อนๆถัก X อย่างเดียวไปก่อนนะคะ แถวนี้ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันเนี่ยค่ะ ซ่อนมาได้ประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆเราก็ตัดตัดสีน้ำตาลทิ้ง เดี๋ยวมินถักซ่อนจน จนหมดก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปถักต่อ X ด้วยสีชมพูจนครบแถวเนี่ยค่ะ เพื่อนๆถักต่อก่อนนะคะ ถัก X มาโดยรอบแล้วนะคะ แถวที่สิบหก ต่อไปแถวที่สิบเจ็ดนี่เราก็ยังจะถัก X เหมือนเดิมอีกนะคะ แต่ว่าวิธีการของแถวที่สิบเจ็ดเนี่ยเราจะเกี่ยวเข็มไปที่ ไหมเส้นด้านในเส้นเดียว เวลาเราถักงานนะคะ เพื่อนๆถักด้วยด้วย X เนี่ยนะคะ มันจะมีเส้นสองเส้น นะคะ มันจะมีเส้นไหมสองเส้นคู่แบบนี้นะคะ ที่เป็นลายตอนที่เราถักเสร็จแล้วอะค่ะ เราจะแทงเข็มไปที่เส้นด้านในเส้นเดียว เพื่อที่จะได้เหลือลายเส้นด้านนอกไว้นะคะ เพื่อที่เราจะมาเกี่ยวทำระบาย ทำระบายตรงนี้ค่ะ ทำระบายของตัวคัพเค้กตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแถวที่สิบเจ็ดเนี่ยค่ะ เราก็ยังถัก X อย่างเดียวแต่เราจะเกี่ยวไปที่เส้นด้านในเส้นเดียวนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ถัก X นี่ค่ะ ไปที่เส้นด้านในเส้นเดียว เพื่อนๆถักต่อนะคะ ทำแบบนี้จนครบแถวเลยค่ะ เนี่ยเราก็จะเหลือลายลายเส้นด้านนอกไว้แบบนี้นะคะเพื่อนๆถักต่อนะคะ นี่ค่ะ จบแถวที่สิบเจ็ดแล้วนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตนะ เราจะมีลาย มีลายเส้นที่เราไม่ได้เกี่ยวอะค่ะ โดยรอบเลยนะคะ ต่อไปนะคะ แถวที่สิบแปดค่ะ แถวที่สิบแปดก็ยังถัก X อยู่เหมือนเดิมนะคะ รอบแถวเหมือนกัน แต่ว่าคราวนี้เราก็ถักของเราปกติอะค่ะ แทงไปทั้งคู่เลยนะคะ ถัก X อีกหนึ่งแถวนะคะ แต่ว่า ถักปกตินะคะ ไม่ต้องเกี่ยวเส้นในเส้นนอกค่ะ ต่อไปนะคะ แถวที่สิบเก้าเราจะเริ่มถักลดงานนะคะ ด้วยการถัก หก เอ็กซ์ แล้วก็ A นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆถัก หก เอ็กซ์ ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก วิธีการถัก A นะคะ A คือการลดจากสองหลักให้เหลือหลักเดียวนะคะ เพื่อนๆแทงเข็มไปช่องถัดไปนะคะ ควักไหมมามันจะได้สองห่วงแบบนี้ ถ้าเราปิดมันคือ X นะคะ แต่เราไม่ปิดนะ แทงไปอีกหนึ่งช่องค่ะ ควักไหมมาให้ได้สามห่วง แล้วเราก็รวบ เนี่ยค่ะ มันก็จะลดจากสองหลักเหลือหลักเดียว เพื่อนๆก็ถักแบบนี้นะคะ แถวนี้ หก เอ็กซ์ แล้วก็ A ค่ะ เหลืออีกห้าชุดนะคะ ต่อไปแถวที่ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบเอ็ด สองแถวนะคะ เพื่อนๆถัก X อย่างเดียวค่ะ ก็จะได้แถวละ สี่สิบสอง เอ็กซ์ นะคะ ถัก X อย่างเดียวนะคะ สองแถวค่ะ แถวที่ยี่สิบกับยี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ ครบ ยี่สิบเอ็ด แถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวที่ ยี่สิบสอง ก็จะเป็น ห้า เอ็กซ์ แล้วก็ A ค่ะ เพื่อนๆได้ หก ชุดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ A นะคะ เพื่อนๆยังจำ A ได้นะ นี่ค่ะ แล้วก็เพื่อนๆถักต่อนะคะ เหลืออีก ห้า ชุดค่ะ ห้า เอ็กซ์ A ต่อไปนะคะ แถวที่ ยี่สิบสาม กับ ยี่สิบสี่ นะคะ อีก สอง แถวค่ะ ถัก X อย่างเดียว ก็จะได้แถวละ สามสิบหก เอ็กซ์ นะคะ เพื่อนๆถัก X อย่างเดียวก่อนนะคะ อีก สอง แถว แล้วเดี๋ยวเรากลับมาถักต่อกันค่ะ ยี่สิบสี่ แถวแล้วนะคะ ต่อไปแถวสุดท้ายเนี่ย เราจะทำเป็น เอ่อ ช่องให้เขาเนี่ยค่ะ ใส่ได้เพื่อที่จะรูดรูดได้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะถักเป็นช่องแบบนี้นะ นี่ค่ะ แบบนี้มีรูแบบนี้นะคะ เริ่มต้นนะคะ เราจะถัก X ก่อนค่ะ แล้วก็ถักโซ่ค่ะ หนึ่ง สอง เพื่อนๆเว้นสองหลักค่ะ หนึ่ง สอง ไปถักหลักที่สาม ด้วย X ค่ะ เนี่ยมันก็จะมีรูนะคะ ทำซ้ำค่ะ ถักโซ่สอง เว้นสองหลัก หนึ่ง สอง ถักลงที่หลักที่สาม ทำซ้ำนะคะ ถักโซ่สอง เว้นสองหลัก ทำซ้ำแบบนี้ค่ะ จนครบแถวนะคะ เดี๋ยวมินถักไปพร้อมเพื่อนๆเลยนะคะ เหลือล็อกสุดท้ายเนี่ยค่ะ มันจะไม่พอดีนะคะ มันจะไปจบตรงที่เราเริ่ม X อ่า เพื่อนๆก็ถักโซ่สองนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปิดงานเลยค่ะ แทงไปที่ แทงไปที่ X แรกอะค่ะ แล้วก็ควักไหมมา แล้วก็ลอดห่วง แบบนี้เลยนะคะ เพื่อนๆถักโซ่หนึ่งนะ ดึงไหมประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะซ่อนไหมส่วนนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้ตัว ได้ตัวเขาแล้วนะคะ ได้ตัวกระเป๋าละ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตัวระบายค่ะ ทำตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการถักระบายขอบตรงนี้นะคะ เพื่อนๆจับด้านนี้ค่ะ ตรงที่มันเป็นรอยต่อกันนะคะ แล้วก็แทงเข็มไปที่ จับหน้าตาให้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 ด้านสีน้ำตาลไปอยู่ด้านด้านนอกตัวนะคะ จับแบบแอดมินแอดมินเลยอะค่ะ แล้วก็แทงเข็มไปที่ ไหมที่เราเหลืออยู่เส้นเดียวอะค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เอา ไหมพรมสีชมพูเนี่ยค่ะ มาเกี่ยวเข้าไปนะคะ ให้เหลือได้สักประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถักค่ะ ถักโซ่ก่อน แล้วก็ถัก X ลงมาที่ ช่องเดิม เริ่มต้นนะคะ ถัก X ก่อน ต่อไปช่องที่สองนะคะ เพื่อนๆพันหัวเข็มแบบนี้ค่ะ แล้วก็มาเกี่ยวที่หลักที่สองนะคะ โดยที่ไหมตอนที่เรามาต่อค่ะ เราก็จะพาดไว้นะคะ ควักไหมมามันก็จะได้สามห่วงนะคะ รวบเลยค่ะ อันนี้คือสัญลักษณ์ T นะคะ ต่อไป พันพันหัวเข็มอีกหนึ่งครั้งนะคะ ไปที่หลักถัดไปค่ะ ควักไหมขึ้นมาสองได้สามห่วง ปิดทีละสองค่ะ ปิดทีละสอง อันนี้คือสัญลักษณ์ F นะคะ แล้วก็พันหัวเข็มอีก คราวนี้แทงลงไปที่เดิมค่ะ ที่เดิมนะคะ หลักนี้เราจะทำ F สอง F ค่ะ ต่อไปพันหัวเข็ม ถัก F อีก F คู่นะคะ อีกหนึ่ง แล้วก็ F คู่อีกหนึ่งนะคะ หลักถัดไปพันหัวเข็มหนึ่งครั้งถัก T หลักต่อไปถัก X อ่า มันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ มันจะเป็น X T แล้วก็ F เป็นแบบ V สาม V สาม V F นะคะ แล้วก็ T แล้วก็ X ค่ะ ต่อไปนะคะ อ่า เดี๋ยวมินทำให้ดูอีกหนึ่งครั้ง อีกหนึ่ง หนึ่งระบายนะคะ ต่อไปนะคะ เราถัก X แล้วใช่ไหมคะ ก็เริ่มต่อด้วย T เลยค่ะ T แล้วก็ตามด้วย V ที่เป็น F สาม สามหลักนะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แล้วก็ตามด้วย T แล้วก็จบด้วย X เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ถักซ้ำไปจนรอบเลยนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ อ่า เพื่อนๆถักต่อนะคะ แอดมินถึงชุดสุดท้ายนะคะ ถักไปพร้อมเพื่อนๆนะคะ T แล้วนะคะ ต่อไปก็ V วี เอฟ ที่หนึ่ง วี เอฟ ที่สอง วี เอฟ ที่สาม มันจะจบที่ T นะคะ เพราะว่าเราจะใช้ X แรกร่วมกัน จบแล้วนะคะ พอจบแล้วเราก็แทงไปที่ หลักแรกอะค่ะ ควักไหมมาแล้วก็ลอดห่วง แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วตรงนี้เพื่อนๆดึงไหมขึ้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะซ่อนไหม ดึงประมาณนี้ ไม่ต้องยาวมากนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ ในส่วนของ ตัว คัพเค้กแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เหลือทำตัวลูกตุ้มกับสายนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนอื่นเรา ซ่อน ซ่อนไหมตรงนี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆก็เอาเข็มมานะ เอามาร้อยกับ ไหมที่เราเหลือไว้ เดี๋ยวเราจะซ่อนเข้าไปไว้ด้านในนะคะ เพื่อนๆพลิกงาน ด้านในออกมา แทงไปตามลายอะค่ะ ลายที่ที่เราถักไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขมวดปมสักปมหนึ่งก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็แทงไปตามลาย ลายที่ถักเนี่ยค่ะ แทงตรงลงไปเลยค่ะ แอดมินซ่อนประมาณนี้พอนะคะ เนี่ยเราก็ตัดไหมทิ้ง ต่อไป ด้านที่ระบายก็ซ่อนเหมือนกัน อันนี้ จับตัวระบายหงายขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยว เกี่ยวเข็มไป ทำปมสักปมหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวค่อยซ่อน อ่า เราก็แทงไปซ่อน เนี่ยค่ะ ตามลาย ตามลายที่เราทำนี่เลย แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วก็ตัดไหมทิ้ง อ่า ต่อไปเดี๋ยวเรามาทำตัวลูกตุ้มกับตัวสายกันนะคะ ตัวลูกตุ้มแอดมินใช้สีแดงนะคะ สีแดงเริ่มต้นก็พันไหมไปที่นิ้วค่ะ ให้เป็นวงกลม ถักเข้าไปในวงกลมด้วย หก เอ็กซ์ ค่ะเพื่อนๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หกนะคะ อ่ะ ดึงไหมขึ้นเลยค่ะ รูดงานเข้าหากัน ขั้นแถวนะคะ ถักแถวที่สองด้วย หก วี ค่ะ วี ที่หนึ่ง วี ที่สอง วี ที่สาม วี ที่สี่ วี ที่ห้า แล้วก็ วี ที่หก ต่อไปนะคะ ถัก X อย่างเดียวค่ะ สามแถว แถวที่สาม สี่ แล้วก็ห้านะคะ ก็จะได้แถวละ สิบสอง เอ็กซ์ ค่ะ เพื่อนๆถัก X อย่างเดียวไปก่อนนะคะ สามแถว เดี๋ยวกลับมาถักต่อกัน ถักถึงแถวที่ห้าแล้วนะคะ เพื่อนๆดึงไหมขึ้นแบบนี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราใส่ ใส่ใยนะ เข้าไปใน ที่เราถัก ใช้นิดเดียวค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเราก็ยัดเข้าไปนะ แล้วก็ ถักต่อนะคะ เดี๋ยวแอดมินเอา ไหมที่ขั้นออกเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราถักแถวสุดท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราใช้วิธีนับเอา เพราะว่ามันจะดูลุงลังไป เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้นิ้วช่วยกด ช่วยกดใยไว้ด้วยนะคะ แถวสุดท้ายแถวที่หกเราจะถักด้วย เอ่อ A อย่างเดียวค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด หก เอ นะคะ เนี่ยค่ะ ใช้นิ้วช่วยกดใยไว้ด้วยนะคะ A ที่หนึ่ง เข็มมันจะได้ไม่ไปเกี่ยวใยออกมานะ A ที่สอง A ที่สาม A ที่สี่ A ที่ห้า แล้วก็ A สุดท้ายนะคะ A ที่หก พอจบ A ที่หกนะคะ เพื่อนๆดึงไหมขึ้นเลย เอาแค่นี้พอนะคะ เดี๋ยวเราจะปิด ปิดรู ปิดรูตรงนี้ก่อน แล้วก็เอาเข็ม เข็มมาร้อยกับ ไหมพรม สีแดงนะคะ แล้วเพื่อนๆก็มาแทง ที่ หลักถัดไปนะคะ แทงเส้นเดียวนะคะมันจะมีสองเส้นใช่ไหมเหมือนตอนที่เราเกี่ยวเส้นในเส้นนอกอะค่ะคราวนี้เราก็แทงไปตรงกลางเลยค่ะ แล้วก็ดึงรูด หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้าแล้วก็หลักที่หก นะคะงานมันก็จะปิด เรียบร้อย เสร็จแล้วเพื่อนๆก็เกี่ยวเข็มไปที่ช่องใกล้ๆขมวดปมหนึ่งปม แล้วก็แทง แทงไหมเข้าไปซ่อนค่ะ เราก็จะได้ลูกตุ้มแล้วนะคะหรือเปรียบเป็นลูกเชอร์รี่นะคะค่ะ ต่อไปถักสายค่ะ สายรูดเนี่ยนะคะ อ่า เพื่อนๆถักโซ่นะ เหลือไหมตอนปลายไว้ประมาณนี้นะคะแล้วก็พัน ให้เป็นวงกลมที่ไปที่นิ้ว แทงเข็มเข้าไปในวงกลมควักไหมมาแล้วก็ถักแล้วก็ดึงอย่างนี้นะคะแล้วก็ถักโซ่แบบนี้ค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถักไปประมาณเจ็ดสิบค่ะเจ็ดสิบโซ่นะหก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าเพื่อนๆถักจนถึงเจ็ดสิบก่อนนะคะอ่าเอดมินถักถึงเจ็ดสิบโซ่แล้วค่ะ พอครบเจ็ดสิบนะเพื่อนๆดึงไหมขึ้นแบบนี้อ่าความยาวประมาณเท่านี้พอค่ะ แล้วก็ตัดได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะ อ่าเอามาใส่กับตัวกระเป๋านะคะ ใส่แบบนี้ค่ะ ใช้ ใช้เข็มโครเชต์ช่วย คล้องสลับไปอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยคล้องสลับฟันปลาไปแบบนี้ เราใส่ เอา เอาใส่ไปกับ ตัวกระเป๋าก่อนสายใส่กระเป๋าก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเย็บตัว ลูกตุ้มนะคะให้ติด กับตัวสายทีหลัง เอาให้ มันมาอยู่ช่องเดียวกันนะคะ ตอนจบ ช่องเดียวกับตอนเริ่ม เดี๋ยวนะคะ อยู่อยู่ช่องเดียวกันไม่ได้นะคะ มันต้องอยู่คนละช่อง เพราะมันจะต้อง รูดได้แบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะมาเย็บติดกับตัวตุ้มกันนะคะ แอดมินจะเย็บทีละฝั่งนะคะ เพื่อนๆก็เอาเอาเข็มมาร้อยนะคะ แล้วก็ จับด้านที่ ด้านที่เราเย็บอะค่ะ เอาไว้ มาเป็นฝั่งเย็บติดกับ ไหม ที่เป็นสายนะคะ เนี่ยก็เกี่ยวแล้วก็เย็บ เย็บเข้าไปตรงกลางนะคะ ติดแล้วก็ซ่อนไหม แล้วก็อีกฝั่งนึง นี่ค่ะ ทำเหมือนกัน ติดกันแล้วค่ะ เรียบร้อยเนี่ย จัดทรงเขา รูดก็จะเอาลูกตุ้มไว้ด้านนอกก็ได้ หรือจะรูดเป็นแบบ เอาลูกตุ้มไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ทำได้สองแบบ เนี่ยค่ะ จะเอาไว้ใส่ เหรียญนะคะ ใส่เหรียญ ใส่เหรียญตังอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ หรือ จะเอาไว้ใส่พวกอุปกรณ์ งานถักชิ้นเล็กชิ้นน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างไอ้มีมีเรซินอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใส่ได้นะคะ กระเป๋าใบเล็กๆค่ะ ไว้ใช้ เป็นรูปคัพเค้กนะคะ นะคะ เพื่อนๆลองถักดูนะคะ แอดมินว่ามันน่ารักดีแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ ลองถักดูค่ะ ยังไงแอดมินรบกวนด้วยนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทางช่องนิดนึงนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านนะคะ มีความสุข สนุกกับงานถักค่ะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ